สวัสดีเช้านี้ค่ะ วันนี้เราจะมาขัดหม้ออบลมร้อนกันนะคะ ถ้าเราล้างปกติเขาก็จะไม่ออกนะคะไอ้ดำๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาขัดกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าบ้านเราใช้วิธีไหนค่ะ น้องถึงจะสะอาดใสวิ้งเหมือนเดิมนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ เกลือค่ะ มะนาวค่ะ บีบใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็คนส่วนผสมของเราทุกอย่างค่ะ ให้เกลือด้านล่างละลายดีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปขัดกันเลยค่ะ เราก็จะนำมะนาวของเรานะคะ ชุบน้ำแล้วก็ทาทิ้งไว้ก่อนค่ะ ทาทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วค่อยมาขัดค่ะ เรามาเริ่มขัดกันค่ะ ตัวนี้ออกได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรง่ายๆที่ทำค่อนข้างได้ผลดีนะคะ ตัวนี้เป็นคราบแน่นเนาะที่แบบ เราใช้มาเป็นเวลายาวนานแล้วนะคะ แต่เราไม่มีโอกาสได้ขัดสักทีเนาะ นี่ค่ะ ออกเกือบหมดแล้วนะคะ คือไม่ต้องใช้แรงเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาขัดส่วนนี้กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขัดกันค่ะ มาลงมือขัดกันค่ะ ตรงนี้หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นคราบแบบนี้นะคะ มาดูกันค่ะ ว่าจะออกไหม ออกไปหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เช็ดชู่ค่ะ เช็ด นี่ค่ะ ก็หันอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ไอ้นี่ค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เช็ดค่ะ มาขัดกันค่ะ ใช้แค่นี้นะคะ เช็ด เช็ดชู่ค่ะ